สาวหวาน หงุดหงิดกันบ้างไหมถ้าคุณเจอแฟนจอมงก แบบว่าไม่ยอมให้เงินกระเด็นออกจากกระเป๋า งกกับตัวเองงกได้ แต่งกกับแฟนแบบเนี้ยมันไม่ถูก ถ้าใครเจอคงจะเซ็งน่าดู วันนี้สามสาว Heart Attack เขามีวิธีแก้เผ็ดแฟนจอมตืดมาฝากกัน ไปดูเลย
อีงก
ลาลาลา
งกมากอ่ะ เตงสั่งข้าวกินกันเถอะ
เหรอเต็งจะกินใช่ไหม
ใช่เซหืม
โอเค งั้นเดี๋ยว น้อง กะเพราจาน น้องเอากะเพราจานช้อนส้อม2 ชุดนะ
หืม
<laughs> ขอบใจมาก
คนหรือพยาธิตัวตืดเนี่ยฮะ
นี่แหละ
มันขี้งกงี้วะ
เนี่ยแบ่งกันกินคนละครึ่ง
<laughs> แบ่งกันกิน
เนี่ย
เตง
ถูกและดี
กินแต่หมูให้เขากินแตงกวานะ
ผิวจะได้สวยๆไงตัว
<laughs> นางขออีกจานหนึ่ง
คือไม่ต้องพอแล้วเฮียว่าจานเดียวอยู่แล้วนะ
อีงก อิ่มแล้วว่าเก็บตังค์กันเถอะ
หวานก็เรียกเข้ามาเก็บเลยก็ได้นะจ๊ะ ฟรีละกูมื้อนี้หวานปาก
น้องเก็บตังค์จ้า
ทั้งหมดก็180 บาทครับเฮีย
บอกพี่คุณผู้ชายเขาเลยจ้า
เฮียครับ180 บาทครับ ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร โอ้ยหวานปวดท้องอ่ะ
เต็ง โอ้โหดูสิ
ขอไปห้องน้ำก่อนนะ
จะมาดังอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโทรตามแป๊บนึง <laughs> แป๊บเดียว ตุ๊ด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  โอ้โหทำอะไรอยู่วะเนี่ยเต็งเนี่ย มัวแต่เช็ดแป้นอยู่นั่นน่ะรีบมาได้แล้วนะมาจ่ายตังค์ได้แล้วอ่ะ
ตัว เขายังแคลดอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
เขาไม่ไหวจริงๆอ่ะไปไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหกลิ่นออกมาทางโทรศัพท์เลยเนี่ย คือ งั้นเอาเป็นว่า คือเฮียคิดว่าแตะโป้งไว้แล้วกันนะ <laughs> นี่เอามือมานี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใบมะยมมาจ่ายนะ <laughs> ไปละ อะไรของมันวะเนี่ย
เสร็จเจ้
สาวหวานรีบชิ่งตอนเรียกเก็บเงิน แกล้งปวดท้องไปเข้าห้องน้ำแล้วหายวับไปเลย ให้ผู้ชายจัดการจ่ายเงินแต่เพียงผู้เดียว
แหม่ของฟรี <laughs> ได้ก็ดีฟรีก็เบิ้ล สาวเปรี้ยว
ลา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 
น้ำที่นี้ก็เย็นจับจิตดีจริงนะเต็ง
กินจนหมดแก้วแล้วอ่ะ หมาไม่แดกเลย สั่งข้าวดีกว่าเนาะเฮียเนาะ น้องๆขอข้าว
เดี๋ยวเฮียว่าไม่ต้องดีกว่านะเนี่ยขบน้ำแข็งเยอะๆเนี่ยเฮียว่าก็อิ่มแล้วนะ
ไม่เอาแล้วก็ได้
ไม่ต้องกินหรอกเนี่ยเดือนที่แล้วก็กินมาแล้วนี่ไงเฮียว่าไม่ต้องนะ
ก็ได้งั้นเก็บตังค์เลยละกันขี้เกียจนั่งละ
เก็บตังค์
ฮะ
เธอก็เก็บไปสิ
ต้องเป็นฉันงั้นเหรอฮึ
อ้าวแล้วเธอก็เก็บไปสิ
น้องเก็บตังค์ค่ะ
ทั้งหมดก็324 บาท
อ่ะเฮียเร็ว
กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง
เออ
เฮียคิดว่าเฮียลืมไว้บนรถนะ
ฮะไหนอะไรไม่มีสักบาทเลยหรือไง โอ้ไม่เป็นไรติดตุดติดตุดติดตุด ฮัลโหล ผัวสองสวัสดีมาเจอที่ร้านหน่อยสิ เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยจ่ายตังค์ให้
สวัสดีจ้ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้หน้าจืดเอ็งมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
จ่ายเขาไปเลย
ไม่ต้องถอดนะครับ
อุ้ยสปอร์ตจังเลยอะ
เอารองเท้าตบหน้ากันชัดๆนะอ่ะนี่ไอ้ตีเอาเหรียญไป <laughs> เศษตังค์
นั่งรถเมล์กลับบ้านไปแล้วกันนะจ๊ะฉันนั่งลัมเบอร์กินี่
ถ้าจะงกขนาดนี้ต้องหยามด้วยการโทรตามผู้ชายคนอื่นมาจ่ายให้แบบนี้แหละหยามกันสุดๆถ้ายังไม่รู้สึกก็ด้านเกินไปแล้วเลิกดีกว่าเชื่อเฮีย
นี่3 บาทมันพอที่ไหนอะอ่ะ หยามกันชัดๆเอาวะไป กำขี้ดีกว่ากำตด สาวก๋ากั่นฮะเจ้าฮะ
โอ้โหเอีย
เอ้ย
หิวอ่ะ
ไส้กิ่วหมดแล้วเนี่ย
สั่งอะไรกินเหอะ
เอาเป็นว่าถ้าสั่งมาครึ่งครึ่งแล้วกันนะ
ได้
แฟร์สุด
แฟร์ใจใจเอามาเลยหิวเร็ว
ๆมา โอ้ย
มาเดี๋ยวจะแบ่งให้
แบ่งแล้วกันนะเอาแฟร์ๆนี่
ได้ไข่คนละครึ่ง
ไม่มีใครมากใครน้อยละงานนี้ <laughs> นี่
อ่ะนี่ไงถั่วงอกคนละ10 เส้น
ไหน ให้มันแฟร์ๆนะตัวนะ
ก็เอาไปดิ อุ้ยดูนู่นสิ
ไหนอะไรจ๊ะ อ้าวไข่เฮีย นี่
ไม่มี
แม้กระทั่งไข่ยังเม้มไข่เฮียไปเลยเนี่ยฮะ โอ้อย่างนี้ไม่แฟร์นะ ทั้งหมดก็ 180 บาทครับเสี่ย180
เฮ้ยหมดลม
บาทงั้นก็หารครึ่งไง
ก็เหลือ 90 บาท
90 บาท เดี๋ยวนะ90 บาทไม่ได้ เธอแม่มไข่เฮียไปนี่อะ
อะไรไม่มีอ่ะ
นี่ต้องออกมากกว่าสินะฮะเนี่ยออกอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห อะไรอ่ะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
จะเอาใช่ป่ะ เอาไปมีแค่นี้
ต้องเพิ่มอีกมันพอที่ไหนละจ่ายมาอีก
ได้ จะเอาใช่ป่ะแน่ๆใช่ป่ะได้
พอที่ไหน โอ้โห โอ้โห กระเพราพังพลูออกมาเต็มไม้เต็มมือโอ้โห
พอไหมเอาคืนไปให้หมด
ถ้าหารสองแล้วยังมาโวยวายว่ากากินเยอะกว่าก็งกเกินจะบรรยายแล้วกาจะเอาที่กากินทั้งหมดคืนไปให้หมดเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกาชะ
มาเกินครึ่งอีกเนี่ยโอ้โห เหม็นเปรี้ยว